เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม D-ROYSER นะครับ แล้วเราก็อยู่กับดันกิล ฮอลโล ระยะใกล้นะฮะ ซึ่งผมก็จะใช้เป็นอิจิโกะตัวใหม่นี่แหละซังดูแล้วก็ยูโฮบักนะครับอิจิโกะตัวใหม่ใหม่แบบแกะกล่องเลย อัพน้ำหอมไปที่9ครับแล้วเอ้ยอัพน้ำหอมไปที่10 12อัพคัมภีร์ไปที่9ครับก็คือยังไม่สุดนะฮะยังแบบยังห่างไกลเยอะเลยแล้วก็ได้แค่ตัวเดียวด้วยนะฮะเดี๋ยวมาดูกันปึ๊บ ฟาร์มแรงฟาร์มโกงของมันนี่โคตรโหดบอกเลย คือมันแรงระดับ 400% น่ะแล้วมันยัง400 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะแล้วมันยังอุตส่าห์มีไม้ตายแรงมาอีกครับมันแบบโอ้เกินนะฮะ ดูครับ wave 3แล้วครับ wave 3แล้วแป๊บเดียวเองอันนี้ก็ไม่ได้แบบเล่นอะไรจริงจังนะคือแบบ เล่นเฉยๆนะครับ ไม่ได้ใส่หมดปอกหรือว่าไม่ได้แบบเต็มที่ในการเล่นนะฮะ wave 4แล้วครับ ปึ๊บฮะ wave 4ละ ปึ๊บ เอ้ยติดคลิปตัวนี้ มา wave 5ครับไม่ตายไปกินฮะ กระโดดขึ้นไปครับ ฟันมุเงนสึ ชืบ ก็เป็นสีดำขาวครับขาวดำ ปึ๊บ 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 ฮะเหลือนิดเดียวครับแล้วให้ยูฮาบะกับซังดูเก็บงานไปเพราะว่าเรารอไอ้นี่โหลดอยู่ฮะ ก็ถือว่าสุดยอดครับคือมันโคตรแรงอ่ะมันแรง แรงแบบโกงจะจัดเลยตัวเนี้ยโหใช้ได้เลย ก็ใครเปิดก็ขอให้โชคดีนะครับแต่ถึงไม่โชคดียังไง step 10ก็ได้แน่นอนครับ ก็ไปเปิดกันนะฮะแล้วก็อย่าลืมอย่าเปิดมากเกินไปนะเก็บเพชรไว้9ปีด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ